พันธะรักโลกคู่ขนาน คุณเอธานเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดีเมอร์เอ่ยถามขึ้น เมื่อเห็นคนตัวสูงเงียบไปตั้งแต่ขึ้นมาอยู่บนรถ ถึงแม้ไม่อยากจะคิด แต่เขาก็อดรู้สึกไม่ได้จริงๆ ว่าเขาเผลอทำอะไรให้อีกฝ่ายโกรธหรือเปล่า รู้จักกันมานานแล้วเหรอ อะไรนะครับ กับดีแลนโซ นายรู้จักกับหมอนั่นมานานแล้วเหรอ ใช่ครับ เพราะว่าพี่ดีแลนโซเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทผม เอธานผ่อนความเร็วของรถลง ก่อนหมุนในตาเหลือบมามองเด็กน้อยที่นั่งข้างกันแล้วเอ่ยขึ้นอีกครั้ง หมอนั่นกำลังจีบนายอยู่เหรอ ใช่ครับ เมื่อโดนถามตรงๆ ดีเมอร์ก็ตอบกลับตรงๆ โดยไม่ได้ปิดบังอะไร เพราะเขาเดาว่าอัลฟาหนุ่มคงได้ยินเรื่องของเขาและพี่ดิลันโซมาก่อนแล้วแน่ๆ ความจริง ฉันไม่ใช่คนชอบหึงหวงอะไรมากมายหรอกนะ แต่ว่าช่วงนี้นายช่วยอยู่ห่างๆจากหมอนั่นก่อนได้ไหม ดีเมอร์แสดงสีหน้าแปลกใจให้กับคำบอกกล่าวนั่นของเอธาน เพราะดูเหมือนว่าเอธานกำลังมีเรื่องอะไรบางอย่างปิดบังเขาอยู่ และที่สำคัญมันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ สัมผัสได้จากอาการที่แสดงความเป็นห่วงเขาอย่างไม่ปิดบังของอีกฝ่ายผ่านทางสีหน้า นั่นจึงทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามคนตัวโตกลับไป คุณเอธานมีอะไรหรือเปล่าครับ เอธานพ่นลมหายใจออกมานิดหน่อย ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะปิดบังดีเมอร์หรอก แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับทางราชการ เขาจึงไม่สามารถบอกเด็กน้อยของเขาได้ ว่าดีแลนโซคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการลักพาตัวโอเมก้าในกลุ่ม 7SM ฉันรู้เด็กน้อยว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ฉันบอกอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ รู้แค่เพียงว่าช่วงนี้นายอย่าเพิ่งไปพบเจอกับหมอนั่นเลย ถ้าไม่จำเป็น แต่ว่าพี่ดีแลนโซเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทผม คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พบเจอกัน ฉันพอจะเข้าใจนาย งั้นเอาเป็นว่าถ้าวันไหนที่นายบังเอิญเจอกับหมอนั่น อย่าลืมโทรมาบอกฉันด้วย ทำไมผมถึงรู้สึกเหมือนกับพี่ดีแลนโซเป็นผู้ร้ายที่คุณตามจับอยู่เลย คำพูดของดีเมอร์ทำเอาเอธานต้องหันหน้ามามองอีกครั้งให้กับการคาดเดาของเด็กน้อยที่มีแวบหนึ่งในความรู้สึกทำให้เขาคิดถึงน้องชายคนสนิทอย่างอลัน ดูเหมือนระบบประมวลผลในสมองของเด็กทั้งสองคนนี่จะมีอะไรที่คล้ายกัน แต่ทว่าลักษณะนิสัยนั้นแตกต่างกันสุดขั้ว เพราะดีเมอร์ของเขาน่ะอ่อนหวานอ่อนโยน ส่วนอลันน้องชายตัวแสบของเขาน่ะดื้อรั้นและจุนจ้านไปทั่ว ฉันว่าวันนี้เราไปทำอาหารทานกันที่คอนโดฉันดีไหม การเปลี่ยนเรื่องกระทันหันของเอธานทำให้ดีเมอร์ปรับอารมณ์ตามไม่ทัน แต่ถึงกระนั้นเด็กน้อยก็ยอมพยักหน้ารับให้กับข้อเสนอของคนตัวโต ผมตามใจคุณเอธานครับ น่ารักจริงๆเลยนะ นายนะ อะเอ๋ ดีเมอร์เบิกตาโพลงขึ้นนิดๆ ทั้งหันหน้าหนี เมื่อโดนคนตัวโตเอ่ยชมแบบนั้น ซึ่งทางด้านของเอธานเองก็ไม่ได้พูดแหย่อะไรเด็กหนุ่มให้กับอาการเขินอายนั่น เพราะเขามองว่ามันออกจะน่ารักน่าเอ็นดู จนต้องเร่งเครื่องยนต์เพื่อที่พวกเขาทั้งสองคนจะได้ไปถึงคอนโดเร็วๆ คุณเอธานซื้อคอนโดใหม่หรอครับ เมื่อรถยนต์ของเอธานเคลื่อนตัวเข้ามาจอดยังคอนโดหรูใจกลางเมือง ก็ทำให้ดีเมอร์อดที่จะเอ่ยถามไม่ได้ เพราะคอนโดแห่งนี้ไม่ใช่คอนโดที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก ใช่ ฉันเพิ่งจะซื้อมาเมื่อวันก่อนนะ เห็นว่าที่นี่ใกล้ที่ทำงานดี แล้วอีกอย่างช่วงนี้ ฉันยังไม่อยากกลับบ้าน ดีเมอร์แสดงสีหน้ากังวลเล็กน้อย เมื่อได้ฟังสิ่งที่เอธานพูด เพราะดูเหมือนเหตุผลที่บอกว่าคอนโดแห่งนี้อยู่ใกล้ที่ทำงาน น่าจะไม่ใช่เหตุผลหลักของการที่เอธานตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ และเขาก็รู้ดีว่าเหตุผลที่แท้จริงของมันคืออะไร ซึ่งเหตุผลนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะมาพูดกับคนตัวโตในวันนี้ ดีเมอร์เดินตามหลังของเอธานเข้าลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังห้องพักของอีกฝ่าย ที่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ชั้นบนสุดของคอนโด แต่ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงและหรูหราไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก เดี๋ยวฉันจะเดินไปดูก่อนนะ ว่า BO ซื้อของสดอะไรมาไว้บ้าง เพียงแค่เปิดประตูก้าวขาเข้ามาในห้องพัก เอธานก็ตั้งท่าจะสวมบทเป็นเชฟหนุ่ม เพื่อรังสรรค์อาหารให้กับแขกคนสำคัญในค่ำคืนนี้ทันที แต่ทว่าเขายังไม่ทันจะเดินไปถึงตู้เย็น คนตัวเล็กก็แสดงท่าทีตื่นตระหนกเดินตามเขามาติดๆในทันที เดี๋ยวก่อน คุณจะทำอาหารเองเหรอ ใช่ ก็นายเป็นแขกคนสำคัญนี่ ฉันก็ต้องลงมือทำอาหารให้นายทานอยู่แล้วสิ แต่ว่าที่นี่ โอเมก้าต้องเป็นฝ่ายดูแลเรื่องอาหารให้กับ คู่ของตัวเองนะครับ เอธานหลีตามองเด็กน้อยที่แสดงอาการเขินอาย ในขณะที่กำลังเอ่ยพูดคำว่าคู่ของตัวเองออกมา ก่อนจะยกยิ้มมุมปากให้ด้วยความเอ็นดู ฉันไม่สนหรอก เรื่องธรรมเนียมการปฏิบัติอะไรนั่น สำหรับฉันแล้ว ฉันอยากดูแลนายนะดีเมอร์ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ฉันก็อยากจะเป็นฝ่ายดูแลนาย คุณเอธาน เอาล่ะ ฉันว่านายไปนั่งรอที่โต๊ะทานข้าวเถอะ เดี๋ยวฉันจะทำอาหารเอง ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ให้ผมช่วยเถอะนะครับ แววตามุ่งมั่นและจริงจังของเด็กน้อยทำเอาเอธานต้องเผยยิ้มอีกครั้ง ก่อนพยักหน้ารับ ได้สิ รบกวนด้วยนะ เมื่อสิ้นสุดคำเอ่ยอนุญาต ดีเมอร์ก็เข้าไปช่วยเอธานเตรียมมื้ออาหารเย็นของพวกเขาในทันที ซึ่งสำหรับสองคนนั้น พวกเขาไม่ได้ทำอาหารยุ่งยากอะไรมากมาย พวกเขาทำเพียงแค่2เมนู นั่นก็คือพาสต้าคาโบนาร่าและอกไก่ลมควัน ปิดท้ายด้วยไวน์แดง รสชาติดียี่ห้อดังของที่นี่ เอาล่ะ นายมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันหรอ ภายหลังจากทานอาหารกันไปสักพัก เอธานก็เริ่มเข้าประเด็น นั่นจึงทำให้ดีเมอร์วางแก้วไวน์ในมือของตนลง ก่อนจะหันมาสบตากับคนตัวโต ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเอ่ยพูดขึ้น ผมรู้ว่าเรื่องที่ผมจะพูด อาจจะดูละลาบละล้วงความเป็นส่วนตัวของคุณ แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมกับแดนนี่สักเท่าไหร่นะครับ เรื่องที่ไม่ยุติธรรมกับแดนนี่ อย่างนั้นหรอ ดีเมอร์พยักหน้ารับงึกงัก ใช่แล้วครับ ผมได้ยินจากแดนนี่ว่าคุณจะสละตำแหน่งผู้นำของตระกูล แล้วให้แดนนี่ขึ้นรับตำแหน่งแทน เมื่อเห็นว่าเอธานไม่ได้ตอบกลับอะไร ดีเมอร์จึงพูดขึ้นอีกครั้ง ผมคิดว่ามันไม่แฟร์เลยนะครับ ถ้าคุณจะทำอย่างนั้น เพราะดูเหมือนว่าแดนนี่ก็ไม่ได้อยากจะขึ้นรับตำแหน่งนี้เท่าไหร่ แถมอีกอย่าง มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับแดนนี่ที่ฉันไม่รู้ใช่ไหม คราวนี้เอธานถามขึ้น เมื่อเห็นท่าทางกังวลใจของเด็กน้อย นั่นจึงทำให้ดีเมอร์พยักหน้ารับแล้วเอ่ยตอบกลับ ครับ ผมคิดว่าแดนนี่กำลังชอบพออยู่กับเพื่อนสนิทของผมที่เป็นโอเมก้า แม้จะไม่มั่นใจ แต่ผมก็คิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แดนนี่ไม่อยากจะขึ้นรับตำแหน่งนี้ อย่างนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะ แดนนี่ถึงได้แสดงท่าทางต่อต้านและไม่กลับบ้าน ดีเมอร์แสดงสีหน้าแปลกใจอีกครั้งให้กับท่าทางไม่ทุกข์ร้อนของเอธาน แถมอีกฝ่ายยังขยับยิ้มบางๆ แล้วยกแก้วไวน์ขึ้นจิบอย่างสบายอารมณ์ ทำไมมองฉันอย่างนั้นล่ะเด็กน้อย นี่คุณเอธานจะให้แดนนี่ขึ้นรับตำแหน่งแทนคุณจริงๆหรอครับ คุณไม่สงสารแดนนี่หรอ เพราะที่ผ่านมาแดนนี่ก็เป็นฝ่ายออกหน้ารับแทนตระกูลของคุณมาโดยตลอดเลยนะครับ แม้ผมกับแดนนี่จะไม่ค่อยสนิทกัน แต่ผมก็เห็นว่าแดนนี่ทำงานหนักมาก ทั้งที่อายุยังน้อยแท้ๆ นายนี่สมกับเป็นคู่แห่งโชคชะตาของฉันจริงๆเลยนะ คุณเอธานครับ โอเค โอเค ฉันรู้ว่านายอยากจะบอกอะไรฉัน และฉันก็คิดว่า นายกำลังเข้าใจฉันผิด เอ๋ หมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่า จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้คิดจะให้แดนนี่มารับภาระแทนฉันหรอก คุณเอธานกำลังจะบอกว่า ใช่ จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้จะให้แดนนี่ขึ้นรับตำแหน่งผู้นำของตระกูล แล้วตัวฉันเองก็ไม่คิดจะขึ้นเป็นผู้นำของตระกูลด้วย เพราะถ้าหากการต้องทำหน้าที่นั้น แล้วมันไม่สามารถให้ฉันเลือกคู่ชีวิตของตัวเองได้ ฉันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องทำ อย่าลืมสิว่าฉันไม่ได้เติบโตในที่นี้ ฉันไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับตระกูลนั่น และฉันก็คิดว่าแดนนี่เองก็ไม่จำเป็นต้องฝืนใจขึ้นรับตำแหน่งนี้เหมือนกัน อ้าว ถ้าคุณคิดอย่างนั้น แล้วทำไมถึงไม่บอกแดนนี่ล่ะครับ รู้ไหมว่าแดนนี่เสียใจมากเลยนะครับ ฉันรู้เด็กน้อย ถึงแม้ว่าฉันกับแดนนี่จะไม่ได้เติบโตมาด้วยกัน แต่สายเลือดความเป็นพี่น้อง ก็ทำให้ฉันเข้าใจว่าแดนนี่กำลังคิดอะไรอยู่ แล้วที่ถามว่าทำไมฉันถึงไม่บอกแดนนี่ เรื่องที่ฉันไม่ได้ต้องการให้อีกฝ่ายมารับภาระแทนตัวเอง มันเป็นเพราะแดนนี่ไม่อยู่ฟังให้จบนะ พอได้ฟังคำอธิบายของเอธาน ดีเมอร์ก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ คิดตามคำพูดของอีกฝ่าย ซึ่งเขาเดาว่าแดนนี่คงจะด่วนสรุปไปคนเดียว แล้วก็เกิดความน้อยใจ จนต้องมาหาเรื่องเขาที่มหาลัย ยังดีนะ ที่ตอนนี้เดลินอยู่เป็นเพื่อน ทำให้เขาแน่ใจว่าแดนนี่คงไม่ได้คิดจะทำอะไรแผลงๆ แล้วคุณทำอย่างนี้ คุณพ่อของคุณไม่ว่าอะไรหรอครับ แน่นอนว่าเขาต้องไม่พอใจอยู่แล้ว แต่ฉันโตแล้วนะเด็กน้อย ฉันไม่จำเป็นต้องทำตามคำบงการของเขา ความจริง การที่ฉันได้มาอยู่ที่นี่ ฉันก็แค่โดนเขาหลอกมาน่ะ แต่ฉันก็ต้องขอบคุณเขานะ ที่ทำให้ฉันได้มาเจอนาย